พี่จะสามารถทำคิ้วเราสองข้างให้เท่ากันได้ไหมคะ
ได้
ได้ตายแล้วไม่ได้ เลย
จะไปทำที่อื่นบอกไม่ต้องแล้วเดี๋ยวไปที่นี่ดีกว่า
น้องบอกว่ามันไกล
ใช่แต่ก็คุ้มอ่ะ
ไกล สวยเลยถูกใจไหม ไม่เข้มไปหรอก เดี๋ยวลอกเราก็จะซอฟต์กว่านี้หน่อย ดีกว่าคิ้วแดงนะ คิ้วฝุ่นงานแก้นะคะ ปรับทรงคิ้วใหม่และแก้สีคิ้วแดงให้เป็นสีคิ้วสีน้ำตาลบรอนซ์นะคะ ไม่ต้องเขียนคิ้วเลย หลังสักเสร็จนะคะ สามารถโดนน้ำได้เลยนะคะ เทคนิคนี้ไม่ทำร้ายผิวแล้วก็ไม่มีเลือดออกเลย ระหว่างการทำเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยเนาะ นี่เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเม็ดฝุ่นฟุ้งนะคะ เวลาลอกก็จะเป็นสะเก็ดขุยๆนะ สวยทันทีหลังทำแล้วก็หลังลอกค่ะ ใช้ชีวิตง่ายเลย อุ้ยลูกค้าท้องร้อง <laughs> อันนี้มาทำตามพี่สาวใช่ไหมคะ โอ้ สวยเลย